มาถ่ายให้
มันนั่งหนีเลย กล้องหลังกล้องหลัง
กล้องหลัง
เดี๋ยวคนว่าให้มีคนขอมาเบิ่งหรอก
แค่ฝั่งบนแค่นั้น
กรุณาหมุนอุปกรณ์ ก็หมุน
ไลฟ์สดเหรอ
เออใช่ก็หมุนแล้วนะ
ตั้งไว้ได้ไหม
ตั้งได้แต่ว่าเดี๋
แป๊บเดียว
ยวดูก่อนทำไมเป็นแบบนี้วะ
เอาก็ขาอะไรแค่มันขาดเยอะไหมอ่ะ เยอะอยู่
ก็ไม่ได้ล็อกนะล็อกแล้วนะ
ทำไมขาดเยอะจัง ไปทำอะไรมา
ทำไมมันหมุนไม่ได้วะ เตี้ยงบอกว่า หมุนอุปกรณ์
ได้แล้วนั่น
ได้ไหม นั่นเห็นไหมมันไม่ได้มันทำแนวนอนไม่ได้ อันนี้ได้อยู่ สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี33คนนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้ผมเด้อโอ้ตาย โอ้สัวสุดท้ายเราก็กระได วันนี้เราเตยล่าสอดแจก ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว สวัสดี40คนค่ะ
อันนี้มันหายอันนึงอ่ะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ขยับไปอีก
โอนแบบไม่มีนะ โอนแบบ
หนึ่งสอง
ด้วย
หนึ่งสอง ทำดีๆอย่ามาเอียง
เอียงตัวอัน
ตรงตรงตรง
หายอัน
หนึ่งสอง เดี๋ยวทำไมมันมืดจังเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง ทำไมเอียงแล้วทำไมหันหน้า
คนละเมาเลยยาย
มันได้ไปไหนแล้ว มันมืด ต้องหันหน้าไปทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี41คนค่ะพี่น้องฝนหยุดตกหรือยังครับ ฝนเศร้าเหรอค่ะ ฝนหยุดแล้ว แมันบอฝนเศร้าเหรอแมันบอหรือว่าปล่อยอยู่
เข้าแล้วครับ
ฝนเศร้าเหรอค่ะสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนนะคะ
เข้าแล้ว
50คนแล้วพายุเข้าหรือ
สวัสดีค่ะสิบคนครับ
ใช่ค่ะพายุเข้ามันก็เลย
ใช่ตกทั้งคืนเลยเนาะ
ปล่อยๆทั้งคืนเลย ตอนนี้
ไม่มีรูปแบบว่าอัพลงเปิดวงเลย
กำลังจะเต้ยละ อะไรนะ
อัพแบบว่าเปิดวงเลยแบบว่าเชิญชวนแบบ ให้มาดูแบบเปิดวงสวัสดียามเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์63คนนะคะเออ
morning morning
morning morning ตั้งแต่อะไร แล้วอีกฉากหนึ่งแล้วก็จะเต้ยลาเต้ยลา2 โมงเช้า
เมื่อคืนเราแสดงดึกเนาะก็เลยแบบว่าชดเชย
ใช่
ให้คนดูแบบว่า
เมื่อคืนนี่แสดงเริ่มแสดง5 ทุ่มบอก
เริ่มแสดง5 ทุ่มแล้วก็เกิด
แม่ลำพองกำลังกลับ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงใช่
เพราะว่าฝนตกแล้วทีนี้น้ำก็จะเข้าลำโพง
ก็คือฝนมันตก แล้วก็ลำโพงมันช็อต
ก็เลยเล่นสาก
ก็เลย ใช่เราก็เลยเล่นช้าเราก็เลยแบบว่ายืดเวลาให้แบบว่า
ใช่
ให้คนดูให้มันคุ้มค่ากับการที่แบบว่าเจ้าภาพได้จ้างเรามา
67 คนแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะฝนเศร้าตกละค่ะเพิ่งเศร้าตกเมื่อกี้นี่เพิ่งเศร้าตก พวกอัน เข้ากันรับตากฝนเมิดขึ้นค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่งเศร้าเพิ่งสิเศร้าตกตอนนี้ล่ะ เศร้าตกเมื่อกี้นี่แหละ ฉากสุดท้ายพอดีแล้วเราก็จะเต้ยลาเป็นฉากต่อไป ดีดี ล่าสุด อะไรนะ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวยางเขาไปข้างนอกกันเด้อ ตากฝนทุกมื้อเลยดูแลสุขภาพใช่ค่ะตากฝนทุกวันแต่ก็ดีที่ยังไม่รู้สึกว่าจะเป็นไข้ แต่หลายคนนะเห็นหลายคนคนโพสต์แล้วว่ากำลังจะเป็นไข้ บรรยากาศรอเต้ยลา เดี๋ยวพาพี่น้องยางไปเบิ่งสู่ความ สู่คำลำลา
ใช่จ้ะ
ค่ะสู้ค่ะ
กล้องกัน ไปเยี่ยมก่อน
พามาดูสาวสวยนะคะเตรียมตัวเต้ยลาแล้วใช่ไหม
อันนี้แฟดนะจ้าอันนี้แฟดจ้าแฟด
แฟนเหรอคะชื่ออะไร
อันนี้ เอ๋พลอยไม่ได้อันนี้แน่นออันนี้แน่นอละดีจ้า
ไปหาลาหน่อยลูกอ๋อพี่ลาน้อยไม่รู้อยู่ไหนพี่ลาน้อยก็เหมือนจะถ่ายทอดสดเหมือนกันนะ ถ่ายไลฟ์สดเหมือนกัน กี่โมงเลิกกี่โมงน่าจะเลิก2 โมงเช้าค่ะ หรือว่าเต้ยลา2 โมงนี่แหละเต้ยลาถึง2 โมงเช้าน่ารักจังเลยเอ๋ขอบคุณค่ะ พี่น้องเบิ่งกันฝ่ายแจกจังปางตอนนี้
พี่เอ๋ มาดูกระเทย มาดูกระเทยกับชนีแท้
อ๋อ สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักมาก
อันนี้ชะนีแท้จ้า
ใช่เหรอผู้หญิงไม่ใช่เหรอเนี่ย
นี่พี่เอกให้แต่ให้ดูน่ะดูเนี่ยพอละมุนเนี่ย
ผู้หญิงแน่เลยเนี่ย จะว่า
อันนี้กระเทย กระเทยค่ะเห็นในยูทูบอยู่เห็นในเฟซ อะไรนะเอา
พูด
ไปสิบ่งามไปสิบ่หุ่นเป๊ะ
แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แฝดจ้า
ซื้อยังก่อซื้อยังก่อ
น้องแวว น้องแม่ ฉายาในวงการแววจกมก ซื้อแท้ซื้อน้องแนน
ราชมงสวัสดียามเช้าค่ะ มีแรงทำงานแล้วเห็นหน้าเอ๋ค่ะสวยค่ะ คือสู้กันมาทั้ง3 วันแล้ว3 มื้อแล้วพี่น้องที่แบบว่า เขาอ่อนเขาล่ำตามบทเนาะ3 มื้อแล้วเนาะแม่นบอก
แม่น3 มื้อแล้วพี่น้อง ตั้งแต่วันที่16 17 18เมื่อนี่ฝนแห้งกันหมู่หาก็หยุดบาง หาก็หยุดแล้ว6 โมงเช้าเมื่อกี้นี้
เขาก็หยุด
เดเตอร์ล่าจักโมงเนี่ย เพิ่งมาเด้อเตยล่า7 โมงสิ8 โมงแล้วเตยล่าน่ะพี่น้องเอ้ย มีความสุขหลายการเตยล่ายามมื้อเช้าคิ้วกะสวย ตากะสวยปากกะสวย เออ
แม่นบอก
แม่น
สวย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 
จะสั่นจะว่าจะสั่นจะว่าแฝดกัน
สวยอีหลีมันใกล้สิสวยแล้วตอนนี้
แม่น ตอนนี้7 โมงต้องไป8 โมงก็สวยแล้ว
น้องเอร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กอ๋อค่ะ เดี๋ยวทักไปได้แชททักเลยนะคะน้องเอน่ารักค่ะสู้ๆกับงานสาวน้อยทุกคน สู้ค่ะสู้ค่ะ ทำวันนี้ได้พักแล้วใช่ไหมได้พัก 2 วัน
ใช่
แต่ซ้ำมือเดียวหลับคืน มือเท่ากับเพื่อนแล้ว
วันที่ 70มันมีงานอยู่เหรอ
แม่ เขาพักมือนี่หลักกับมือ
18 19พัก20มีงานต่อ โอ้ย แม่น9 โมงสวยกว่านี้ ผู้อยู่ข้างใต้หน้าเปื่อยผู้อยู่เครื่องหน้าเปื่อยคือกัน
ต้องบอกเลยผู้ใดคือเจ้าของช่อง บอกเลย
กูหล่นลงผม
หน้ากัน
สวยกันบอก
แม่นสวยกัน9 โมงอังสวย
สองโมงสวย
กูบ่แปลกใจเลย
สวยกว่านี้ได้เนี่ย
เอ๋อารมณ์
เป็นยังคนจะ
เอ๋เอารถมาเองหรือไม่ค่ะไปรถบัสค่ะ วันนี้ขี่รถบัสค่ะ ใช่ค่ะ20แสดงอยู่ไหน
20แสดงที่ใส่เปิดนี้นะแชทกลุ่ม
วันที่พัก2 วันแล้วก็ พัก2 วันแล้วก็ไปเมืองเลย
วันที่ 20ก็จะมาอยู่เลยว่ากัน
มีเตยล่าแล้วก็เลยแบบอารมณ์ดี
อารมณ์เมาเหล่า
อ๋อพวกสัตว์
ได้นะคะกำลังจะเจอลา
อันเนี้ย มาเมืองเลยเมืองใดครับ เมืองเลยมีอยู่เด้เมืองมีอยู่ว่าที่เท่าไหร่นี่ล่ะ แต่ว่าจำอะไรแต่ว่ามีอยู่คิวงานเมืองเลย20แสดง
บอยขอเฟซอย่างเนี้ย
บอยขอเฟซบุ๊กนี่ ใครน่ะ
ผู้ใด ผู้ใดบอกมานะจ้า
นี่เจอแล้ว วันที่ 21 ตุลาพี่น้องพ่อกันอยู่ที่บ้านติดต่อตำบลนาอาดอำเภอเมืองจังหวัดเลย
20 20ใช่ไหม
21
21
20บ่มี20บ่มีขอโทษหลาย
อ่ะ21นะคะนี่แหละเข้าพักแล้วเข้ากันสิของเมืองเลยหลังจากเราพัก2 วันเราก็จะไปทำการแสดงที่เมืองเลยนะคะอยู่อำเภอยังก่อน
อำเภอเมืองจังหวัดเลย
เออได้ได้ได้ เออ เออเออเออ
มาช่วยสองงานเลยเหรอ
สวยสวยจ้า ขอบคุณจ้าเป็นชมผู้หญิงเป็นชมเจ้าของช่องหรือว่า
สวยจ้า
ชุดสวยชุดสวยเขาบอก
ชม คนเข้ามา
ชุดสวยบอกโอ้ชุดสวย
สวย ชมได้ดีนะ
คือว่าจังสัตว์ คนกับง่ายเหมือนกันได้หุ่นก็ดี
อ่ะ
สวย น้องดีใช่แท้เริ่มวันไปกันกี่กันด้วยแล้ว
อันนี้แดนเซอ ร์ชายแท้ใช่ไหม มีคนเดียวในวงใช่ไหมที่เป็นชายแท้หรือเปล่า สองบอก พี่น้องอาจจะสงสัยว่าในวงนี้มีแดนเซอร์ชายแท้แต่คนบอนี่ค่ะชายแท้เลย
ใช่แท้แต่วันไหวแล้วนี่พี่น้อง
ชายแท้จริงๆเอาลองเต้นให้มันกระดาษพิสูจน์ว่าชายแท้หรือไม่ชายแท้
ใช่แท้แต่วันไหวแล้ว
ลองดูลวดลายการเต้นดูว่าชายแท้บ่
พี่น้องใช่แท้กันจริงเริ่มวันไหวก็เป็นเกย์กระเทยแล้วได้ดิ
ค่ะ อันนี้ชายแท้
ได้เป็นเกย์กระเทยเอาได้ดิ
อันนี้ก็หญิงแท้ค่ะแดนเซอร์หญิงแท้อันนี้ชายแท้ผสมคู่กันนี่หญิงแท้
ยังนี่ยังนี่ ห้าล่างคนมามาก่อนเตยโอ้ห้าล่างคนมามาก่อนเตยล่ามันแต่ มักตะก่อนเตยอีกว่าจ้าอย่าง
สิอ่านให้ฟังไหม
งงมากเลย
หาลังคนบ่มักก่อนเต้ยล่ามัก
ตะก่อนเตยอีกว่าสั่น
หยัง บอกกับใจพี่น้อยพิมพ์ไม่แน่พี่น้อง
ผมเป็นโทรศัพท์มึงอย่าไปเยี่ยงเขาที่เตือน
ทุกคนสวยจ้านั่นน่ะเอ๊ะเตยอะฟังแน่อุ้ยมันเสียงดังเนาะ เตยละบ่เนี่ย คนก็สวยคนก็สวย
คนดูยังเยอะไหมก็อาจจะเยอะอยู่ค่ะเขาเจ้ารอเตย
ระวังลิขสิทธิ์เพลง
ใช่ค่ะยังเยอะขนาดฝนตกคนยังเยอะมาก
ล่า
เข้ามาเบิ่งคนงามสองคนคนนี้
เยอะแบบเต็มพื้นที่เลย
ที่บ่งามออกไป
ทำไมกูมาให้เกียรติโมมอนเลยเว้ย
บอกค่ากันสิ นี่อันนี้ฮังบลอ
อันนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อโอเลิฟครับ
นั่นโอเลิฟ
โอเลิฟคิวคิวยักษ์ครับ
พระเอกกำลังสิขึ้นเตย พระเอกกำลังสิขึ้นไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอันสิขึ้นเตยแล้ว สิบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้ออุ้ย226คนชายแท้หมดเลยว่าซั่นโอ้ยชายแท้หมดเลย นางเอกไปใส่เสียง นางเอกไปใส่เสียงครับ อ๋อเสียงอาจสิแหบแน่ <laughs> ห้องหลายบ่แม่นร้องเพลงในห้องหลาย
ลาเขาเจ้าซะเขาสิขึ้นแล้ว
เออเดี๋ยวเฮาสิเซาไลฟ์แล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาจะเต้ยลาแล้วก่อน
แมนเขาสิเตยล่ากันแล้ว
เพราะว่าจะเต้ยลาแล้วเต้ยลาถึง2 โมงเช้า
ใช่
ใช่40 นาทีเนาะเต้ยลาแต่ละเจอกัน40 นาทีเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้เฮากลับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณ
แมน
FC ช่องเอ๋ พลอยมณี ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะแล้วก็แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลยนะคะที่ให้ความเมตตาและก็ รักพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวน้องแววขอ
แมนเดี๋ยว
ไม่ส่ง
เดี๋ยววันที่20 เนาะเขามีงานอีกเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง
ใหม่ๆแมน
โอเคค่ะ
20 21กับบ่รู้พี่น้องเขาเจ้าว่าบางคนก็ว่า24ได้พัก21ก็ได้ไปต่อว่าซั่น20 ก็ได้ไปต่อ
เขาพัก 18 19แล้วก็ 20 20มีงานที่จังหวัดเลยนะคะ
แมน แล้วก็บ๊ายบายเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่เดี๋ยวพระเอกกอไก่พระเอกกอไก่ล่าแน่ล่าในเมืองไหนพระในเมืองไหน
โอ้ย
ลำล่า
สมควรแล้ว
นั่นนั่นนั่น
สีสังลาสมควรแล้วสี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 สังลา
เฮ้ย คลิปนี้ไม่หวัดก่อนเตยล่าโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วไปขึ้นเวทีกันครับ
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปใส่สุดแล้วไปใส่สุดแล้วเออว่าแมนใส่สุดแล้วแต่ว่าไปใส่เกือบไปใส่เกือบไปใส่เกือบ นะคะค่ะ ใส่ละปิดหมองไหนล่ะ มันคือเป็นทางตั้งวะ